คนไทยด้วยวันนี้ค่ะน้องๆ The Talento นะคะก็จะมาขอบคุณด้วยตนเองค่ะสำหรับทุกแรงโหวตเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะมีการร้องเพลงประสานเสียงสดๆนะคะให้กับคุณผู้ชมด้วยไปติดตามเลยค่ะ
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะน้องๆ The Talento นะคะวันนี้มาในชุดของเด็กนักเรียนนะคะจาก
ขอบคุณน้องๆค่ะ ค่ะ ชุดนักเรียน
อัสสัมชัญนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำอาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะมาสเตอร์นะคะ
สวัสดีอาจารย์ ขจรพันธ์นะคะ
พันนะคะแล้วก็
คุณอ้ายพงษ์อมรค่ะโปรดิวเซอร์ของประเทศไทยสำหรับการประกวด Asia's Got Talent นะคะ
ค่ะเชิญเดินด้านนี้นิดหนึ่งนะคะ น้องๆแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งลูกวันนี้เพราะว่ามาในชุดของ นักเรียนหลายคนอาจจะไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาแต่งตัวเป็นร็อกแล้วเนี่ยก็อีก ลุคหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเชิญค่ะลูก
วงใช่ไหม
ค่ะแนะนำเลยลูก
แนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ พวกเราวง The Talento ครับ ผมชื่อมิกมือกีตาร์ครับ
น้องมิกมือกีตาร์นะคะคนต่อไปเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อแม็กครับ ตำแหน่งกลองครับ เป็นแฝดกับมิกครับ
อ่า เป็นฝาแฝดกันมิกกับแม็กนะคะต่อไป
ครับ
ค่ะ
เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องพลูนะครับ ตำแหน่งนักร้องนำครับ
ต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อริวครับ ตำแหน่งคีย์บอร์ดครับ
คนสุดท้าย
สวัสดีครับ ผมชื่อพร้อมครับ ตำแหน่งเบสครับ
ค่ะนะคะก็เรียกว่า น้องๆเพิ่งจะผ่านเวทีระดับ
เอเชีย
เอเชียและจัดขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเวทีที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะถามความรู้สึกก่อนว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็ดูรายการอยู่นะคะแล้วก็น้องๆเองตอนที่ประกาศที่จะเข้ารอบอ่ะโอ้โหมันบีบหัวใจตื่นเต้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะลูก
เอเชีย
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดหน่อยครับ เพราะว่า ถึงรอบลึกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากจะได้เป็น The Winner หรือเปล่า แต่ว่าพวกเราก็ทำสุดความสามารถแล้วครับ
ค่ะน้องภูมิมีอะไรจะพูดลูก
พวกเรารู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งทำให้คนไทยทุกคนภูมิใจครับ
เห็นตอนนั่งดูจอทีวีดูตอนเขาประกาศผลตั้งแต่เข้า4ทีมนะความรู้สึกเป็นยังไงคะเหมือนกันไหมกับตอนที่เราอยู่บนเวทีจริงๆตอนนั้นกับตอนที่มานั่งดู
อ๋อ เออ
ทีวี
ก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่า สถานการณ์จริงตื่นเต้นมากครับ มือไม้เย็นขยับไม่ได้
เอาถามพี่อ้ายบ้างพี่อ้ายก็ไปอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อยู่ครับ
ตอนนั้นเป็นไงคะลุ้นยังไงบ้างความรู้สึก
ผมไปนั่งพากย์เสียงสดๆข้างๆเวที
ค่ะ
ถ้าได้ดูเนี่ยจะเห็นว่าผมพูดไม่ออกแล้วผมพูดซ้ำไปซ้ำมาสองสามครั้ง
คือตื่นเต้นไม่แพ้เด็กๆอ่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันลุ้นซะจนแล้วที่อยู่ในห้องด้วยกันนั่นก็ทุกคนเงียบโดยไม่ต้องบอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
พูดอะไรไม่ออกกันทั้งนั้นนะฮะ
เออ
ลุ้นกันสุดๆเพราะว่า เราก็ยอมรับว่าทีมชาติอื่นเนี่ยเขาก็เก่งๆกันทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วก็พลังโหวตของประเทศอื่นเนี่ยเขาก็แรงมากอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยเขา เรตติ้งของรายการเขาสูงที่สุดเท่าที่ประเทศเขาเคยมีมาเลยแล้วเขาก็โหวตเขาใช้
เออ
SMS กันเก่งมากประเทศนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะมือเขาไวมาก
แล้วเขา
โอ้นี่เขาเก่งกว่าบ้านเราอีกเหรอคะ
เลย
เคยมีการจัดแข่งส่ง SMS รู้สึกฟิลิปปินส์ก็ได้เป็นแชมป์โลก
โอ
อ๋อนี่ไง
้
เหตุผล
นะเอาคนไทยเรา
แล้วเขาเข้าทั้ง3ทีม
ค่ะใช
ค่ะ
แล้ว
่
ค่ะ
ของเราทะลุมาถึงขนาดนี้นี่
เออ
โอ้โหสุดยอดแล้ว
เด็กที่สุดด้วยใช่ไหมคะในบรรดาสี่ทีมสุดท้ายที่ผ่าน
ใช่
แต่ตัวใหญ่ด้วย
เข้ารอบมาเนาะ
ค่ะทีนี้เบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยนะคะที่เราเชิญมาสเตอร์กระชอนพันธ์เนี่ยนะคะท่านบอกว่าการเลือกเพลงหรือว่าเลือกแนวเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากแล้วก็อาจารย์เองก็ให้คำแนะนำทำไมจึงเลือกเพลงร็อกระดับตำนานเพราะผู้ใหญ่เห็นยังร้องโอ้ยเลยนะคะอาจารย์คะ
คือตอนแรกเนี่ยผมก็อยากจะท้าทายเขาก่อนว่าเขาอยากจะเล่นไหมว่ามันยากนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้เขาฟังพอเขาฟังบอกอยากครับอยากก็จัดให้
อืม แล้วเป็นยังไงคะตอนแรกที่เริ่มเลย
อ๋อ
ก็เด็กๆก็สู้ฮะตอนแรกก็มีท้อบ้างอะไรบ้างแต่เขาทุกคนเขาสู้เพราะว่าเขาอยากเล่น
ค่ะก่อนจะเล่นร็อกนี่เขาเล่นดนตรีแนวไหนคะ
ก็เพลงป๊อปเพลงอะไรธรรมดาเนี่ยฮะคือค่อยๆฝึก basic ไป
อ่า
ค่ะค่ะอ่ะเด็กๆขาพอฟังแนวร็อกแล้วฝึกยาก กับจากป๊อปที่เป็นยังไงคะ อ่ะดนตรีนักดนตรีแล้วเสียงร้องด้วย
มันก็ยากกว่าตรงที่ว่าเพลงป๊อปเนี่ยคือเราเล่นสบายๆไม่ต้องใส่ feel แต่เพลงร็อกเนี่ยมันต้องใส่ feel มันแล้วก็ต้องมีการ improvise บ้างไม่ใช่ว่าต้องตรงตามนั้นเป๊ะครับ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวลองทำท่าสิทำยังไงเออเออเออ
มันต้องมีโยกหัวอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ครับต้อง โยกหัวบางครั้งผมตีกลองอยู่โยกหัวไม้กลองฟาดหน้า
อ่ะแล้วน้องริวคีย์บอร์ดมันก็แบบสำคัญนะที่แบบเราคีย์บอร์ดแล้วจะโยกกับเขาได้ยังไงอารมณ์ความรู้สึกตอนแบบนำเสนอออกมาอย่างเงี้ยเออ
ตอนนั้นจากเปลี่ยนเป็นป๊อปใช่ไหมครับเป็นป๊อปเป็นร็อกก็
ค่ะ
เออ
นิ้วมันก็ต้องให้เร็วขึ้นเพราะป๊อปมันใช้แค่นิดหน่อย
เออ
เออ
ก็เป็นร็อกก็จะเปลี่ยนเสียงเยอะขึ้น
ค่ะเออ
อ่า
แล้วก็จะเร็วขึ้นด้วยครับ
ลีลาล่ะคะเป็นยังไงที่เราต้องใส่เพิ่มไปถนัดไหมหรือยัง
นะ
เออลีลา
ไงคะ
ก็ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยถนัดครับแต่ไปมาก็ถนัดนะครับ
ค่ะ
อืมน้องพร้อมแล้วคะน้องพร้อมเบสเรามันตึ๊บขึ้นไหมหรือยังไง
ต้องพร้อม
ก็ ตึบ
ไม่
อะไรลูก
ก็ดีขึ้นครับ เล่นแรกๆก็นิ้วก็พันมั่วหมดเลย
เออน้องภูเสียงร้องล่ะเสียงร้องก็สำคัญมากเลยนะลูก
ใช่ครับเพลงร็อกบางเพลงมันจะมีวากอะครับ แล้วก็ต้องทำเสียงแตกเราต้องพยายามฝึกอะครับ
เออเออ
แล้วก็บางเพลงเสียงสูงต้องสูงขึ้นไปจนแบบสูงมากๆแล้วก็พยายามจนถึงที่สุดเลยครับ
โอ้โหนี่แต่ละเพลงเนี่ยเราใช้เวลาฝึกซ้อมกันนานไหมลูกเพราะว่ามันเปลี่ยนแนวเราเลยอ่ะ
เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนอ๋อ
เพลงไหนยากที่สุดคะใน3 เพลงที่เอามาใน
อะไร
Asia's Got Talent
มันแล้วแต่ครับ เพราะว่ามันล็อกไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าอย่างเพลง Highway Star เรามันเป็นเพลงล็อกเพลงแรกของเราก็เล่นประมาณ 1 เดือนครับ
อ่า
ค่ะ
ครับส่วน It's My Life กับ Final Countdown นี่จะไม่ใช่ล็อกที่เราเคยเห็น เพราะว่ามันเป็นการที่แต่งขึ้นมาใหม่ โดยที่เรายังไม่เคยฟังก็ต้อง
อืม
ฟังเยอะๆก่อน แล้วก็เล่นเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลานิดนึง
ต้องฝึกซ้อมกันใช่ไหมเป็นยังไงนิ้วมือนี่เป็นยังไงคะ
แล้วเออ
ก็ผมตีกลองมือก็สากขึ้น ถลอก
อ๋อมือสากขึ้น
ครับ
แล้วชุดล่ะชุดเอาใครดีไซน์ชุดให้
ก็ทีม
Creative Designer ครับ
อ๋อ นึกว่าเรามีส่วนในการแบบว่าชอบแบบไหน
ไหมช่วยคิดไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีออกอะไรมาให้ใส่ใส่หมดเลย
ไม่มี เออ
นี่เห็นใส่ชุดนักเรียนอาจจะดูเรียบร้อย
ค่ะ
หน่อยผิดหูผิดตาไปนะคะ
ต้องถามอาจารย์เรียบร้อยไหมคะอยู่โรงเรียน
ก็เรียบร้อยฮะ คือตามภาษาเด็กฮะ
อืม
ถ้าเด็ก
เรียบร้อยแบบเด็กๆใช่ไหมคะ
ในกลุ่มนี้ครับ คือถ้าเด็กที่จะมาทำแบบเนี้ยเรียบร้อยไม่ได้มากฮะก็เรียบร้อยอยู่ในระดับหนึ่ง
เออ
เป็นพยานว่าอยู่นอกห้องส่งนี่
เรียบร้อย
พอสมควรเลยค่ะ
เรียบร้อย เพราะฉะนั้นการคัดเลือกเพลงเนี่ยคืออาจารย์ก็เป็นคนดูแลตรงนี้ให้ทั้งหมด
ก็ตอนแรกๆก็ดูแลแต่ว่าคือที่ไปแข่งเนี่ยคือจะมีทีมงานแล้วก็มีลิขสิทธิ์ต้องส่งไปให้ทางทีมงานเขาดูก่อนว่า
อ๋อ
ว่า
ลิขสิทธิ์จะผ่านไหม
อ๋
คือส่ง
อืม
อ
ไปหลายๆเพลงให้เขาเลือก
อ่
ค่ะ
แล้วก็สุรทัศน์ก็มาเลือกเพลงนี้แล้วทุกคนก็ทางผู้ปกครองก็ด้วยมาช่วยคิด
า ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆก็โอเค
ค่ะเรียกว่าน่าทึ่งมากนะคะที่เราเห็นเด็ก10 กว่าขวบเนี่ยนะคะแล้วก็ร้องเพลงร็อกแล้วก็ร้องยากด้วยนะคะและเด็กๆก็ทำได้ดีแล้วก็ไม่ใช่แนวที่เด็กๆเคยเรียกว่าคุ้นเคยมาก่อนนะคะ
คือเพลงบางเพลงก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยใช่ไหมคะอืม
เออ นั่นน่ะสิ ป้าเองไม่ใช่พี่เองนะคะก็สงสัยอยู่นะลูกว่าโอ้ลูกเล่นได้ขนาดนี้ลองถามร็อกเกอร์ตัวจริงนะเขาก็บอกว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่าร็อกบางคนก็เสียงยังไม่ถึงเลยนะลูก
เออ
แสดงว่าลูกนี่เก่งมากอ่ะท้ายนี้มีอะไรจะบอกบรรดาเพื่อนๆที่อยู่ในรุ่นเดียวกับเรารวมไปถึงขอบคุณทุกโหวตที่โหวตให้กับเราด้วยค่ะลูกเชิญค่ะ
ค่ะ
ก็พวกเราวง The Talento นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคนไทยทุกๆคน ครอบครัวอัสสัมชัญ และพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนและโหวตให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสมอมา พวกเราขอขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้างไหมลูก เด็กรุ่นเดียวกับเราวัยเราเนี่ย10 กว่าขวบเนี่ย
ครับก็อยากจะบอกว่าให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับพยายามลดเวลาเล่นเกมหน่อยแต่ผมก็ยังเล่น
วันนี้เปิดเทอมด้วยวันนี้เปิดเทอม
แต่ว่า ใช่ครับ
เออ บอกเพื่อนไหมตั้งใจเรียนหน่อย
ตั้งใจเรียนเลยนะคะ
<laughs> บอกตัวเองนะตั้งใจเรียนหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเด็กๆนี่นะคะเขาก็จะเปลี่ยนร่างเป็นร็อกเกอร์ด้วยนะคะแล้วก็จะได้ชมกันในช่วงของ
ค่ะ เจาะข่าวเด็ด
เจาะข่าวเด่น
กับคุณสรยุทธ์นะคะในช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยวโชว์ลีลาเต็มที่พร้อมเครื่องดนตรีพร้อมเลยใช่ไหมคะให้เราได้ชมกัน
เออ เออ ครับค่ะ
ในช่วงเย็นนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆแล้วก็พี่อ้ายแล้วก็มาสเตอร์มากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ะค่ะวันนี้งดเก็บตกแล้วก็ตะลุยกองถ่ายนะคะโต๊ะข่าวบันเทิงลากันไปก่อนกลับไปเจอกับคุณบ๊อบแล้วก็คุณเอิญได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
อ๋อ